Madame Tussauds Bangkok หรือพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งมาดามทุสโซกรุงเทพตั้งอยู่ที่สยามดิสคัฟเวอรี่ชั้น หก การเดินทาง ขึ้น บี ที เอส ลงสถานีสยาม ราคาบัตรปกติ ผู้ใหญ่ อายุ สิบสอง ปีขึ้นไป เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เด็ก สามถึงสิบเอ็ด ปี เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ขอแนะนำอย่างยิ่งให้คุณซื้อตั๋วออนไลน์ก่อนเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ เป็นเพราะตั๋วออนไลน์ราคาถูกกว่าตั๋วหน้างานถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ What's Inside ข้างในมีอะไรบ้าง ห้องราชวงศ์จักรี
สมเด็จย่า กับสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร
จอมพลป.พิบูลสงคราม มหาตมะคานธี หม่อมราชวงศ์สนี ปราโมท เมาเซตุง พุทธทาส ภิกขุ ไดอาน่าเจ้าหญิงแห่งเวลส์ บารักโอบามาและมิเชล โอบามา มหาเทบินโมฮัมหมัด องค์ดาไลลามะ องซานซูจี สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สอง ลีเซียลุงนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันของสิงคโปร์ นเรนทรา โมดี หู จินเทา พลเอกเปรม ติณสูลานนท์ วลาดิเมียร์ ปูติน ซูกาโน สีจิ้นผิงและเผิง ลี่หยวน ทรผู้ครูกวีสีแผ่นดิน พาบลปีกัสโซจิตรกรเอกของโลก แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ โรจนันท์ ศาสตราจารย์ศิลป์ พีระศรี อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ ปราโมช ลุดวิก บีโธเฟน หลวงวิจิตร วาทการ มาร์คซักเกอร์เบิร์ก สตีฟ จ็อบส์ ลูเซียโน ปาวารอตติ โรนัลดินโญ เดวิด เบคแฮม เวน รูนี่ สตีเฟน เจอราร์ด ไทเกอร์วูด เขาทรายแกเล็กซี่ มูฮัมหมัด อาลี ปวีนา ทองสุข เซเรนา วิลเลียม เหยาหมิง ทาทา ยัง ไมเคิล แจ็กสัน หนุ่มหนุ่มวงวัน ดิเรกชั่น แอด คาราบาว บิยอนเซ่ โน เจ โช ยอดรัก สลักใจ พุ่มพวง ดวงจันทร์ เทเรซา เทง เอลวิส เพรสลีย์ นิชคุณ อเดล อาเรียนา แกรน เคที่ เพอร์รี่ เลดี้ กาก้า บริตนีย์ สเปียร์ มาดอนน่า เชนวอร์ด บี้เดอะสตาร์ เพชรา ชาวราช มิตร ชัยบัญชา สมบัติเมธานี เอลิซาเบธ เทเลอร์ จิม แคร์รี นิโคลัส เคจ บรูซ ลี แจ็คกี้ ชาน จอห์นนี่ เดป ลีโอนาร์โด ดีคาปริโอ แองเจลิน่า โจลี จูเลีย โรเบิร์ต นิโคล คิดแมน วิล สมิธ จอร์จ คลูนี ทอม ครูซ เคท วินสเลต มิเชล โย แอนโทนี ฮอปกิน แบรด พิตต์ วิน ดีเซล นาโอมิ แคมเบล โอปรา วินฟรี สไปเดอร์แมน ฮิว แจ็คแมน กัปตันอเมริกา จาพนม ยีราม สมเด็จพระนเรศวร มาริโอ เมาเรอร์ แคทรีนา ไค รันบีกาปู ชารุขข่าน ก้านกล้วย โดเรมอน เฮลโลคิตตี้ เคน ธีรเดช แอนทองประสม แพนเค้ก เขมนิจ หุ่นตัวใหม่ล่าสุดเบลล่า รานี และผู้สร้างตำนานมาดามทุสโซ